ต่อไปผมเราจะมา create the scenario หนึ่งนะครับผม the cylinder ซึ่งเราจะทำตามนี้นะครับผม ซึ่งเขาจะให้มา สอง อย่างด้วยกันก็คือบอกว่าในวินาทีที่ศูนย์นั้นน่ะกระบอกสูบทำการยืดออก หรือว่า at the zero second the cylinder extend นะครับผม แล้วก็อันที่ สอง คือ at the ten second the cylinder retract นะครับผม หรือว่าที่ สิบ วินาทีนะครับผมกระบอกสูบจะทำการเริ่มหดกลับมานะครับขั้นตอนแรกผมไปที่ simulation ครับผมด้านบนนี้ กดลงเนี่ยครับ drop down ลงมาหาคำว่า scenario นะครับผม ตรงนี้อ่านะครับผม จะขึ้นมานะผมสีก็ไปตามที่เราตั้งไว้นะผมเมื่อกี้ แล้วผมก็ทำตามที่เขาให้มา เราสามารถกด zoom in zoom out ได้จากรูปศรเอ่อรูปแว่นขยายตรงนี้นะผม ขยับได้นะครับผมมาผมตรงนี้แล้วผมจะ zoom in นะครับผมนี้อ่ะที่ศูนย์วินาทีนะผมเริ่มเลื่อนออกนะครับ แล้วก็ที่สิบวินาทีเริ่มเลื่อนกลับนะครับผม ตรงนี้สิบวินาที เสร็จแล้วผมกด confirm แล้วผมต่อไป Kinematic Simulation นะครับผมในแท็บ Simulation ตรงนี้นะครับผมจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Kinematic Simulation ตรงนี้นะครับผม ซึ่งสามารถเลือกสถานการณ์ที่จำลองได้นะครับผมแล้วสามารถจำลองได้ตามที่เราต้องการตั้งค่าไว้ก่อน แล้วจะมีการอัปเดตหลังจากที่เราแก้ไขนะครับผมหรือว่าคำนวณอัตโนมัติออกมาแล้ว ซึ่งคำสั่งแก้ไขก็ขึ้นอยู่ว่าจะเป็นพวกของความแม่นยำหรือว่าการชนอะไรพวกนั้นนะครับผมอ่ะเรากดเข้าไปที่คำสั่งนี้นะครับ ใน start configuration นะครับผมเลือก start นะครับผมซึ่งเลือกไว้แล้วนะผมจากนั้นให้ปรับค่าเริ่มต้นให้เป็นตามนี้นะครับผม scenario หนึ่งนะครับผม position per second เป็นปรับ position per second เป็น สิบ นะครับ จากนั้นกด confirm ครับผม ต่อไปนะผมเราจะ playing the simulation นะครับผมปิดแถบนี้ลงนะครับ หลังจากเราตั้งค่า simulation เสร็จนะผมเราสามารถดู animation ของเราได้นะครับผมจากตรงนี้ผม play simulation นะครับผมจะขึ้นอย่างนี้มา นี่คืออันแรกที่เราทำนะครับผม drop down จะมีแค่เดียวกด play ได้เลยนะครับมันก็จะยืดลงมานะผมตรงนี้ สามารถปรับ loop และเพิ่มให้เล่นเร็วขึ้นได้นะผมจากตรงในช่อง Windows ตรงนี้นะครับ ก็จะเร็วขึ้นแล้วก็จะ loop ตอนนี้ผมก็จะเล่น loop ไปเรื่อยๆครับผม ต่อไปผมเราจะสร้าง scenario สองนะครับผมหรือ rotation for the support unit come into play นะครับอ่าแล้วผมซึ่งตรงส่วนนี้จะเกี่ยวกับตัวมอเตอร์นะครับผม ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้โอเคครับผม ซึ่งเขาจะใช้สองตัวนะผม คืออย่างแรกให้ rotation เก้าสิบ องศานะผมใน สองจุดห้า วินาทีนะครับผม ให้เปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็ท้ายที่ สอง คือ rotation ลบเก้าสิบ องศานะผม สองจุดห้า วินาทีนะครับ จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับผม แล้วก็เริ่มทำเหมือน ก่อนหน้านี้ได้เลยอ่ะเริ่มนะผม ตรงนี้นะผม joint driving task นะครับผม กดแล้วเปลี่ยนให้เป็นมอเตอร์นะครับผม ระยะเวลาเรา add joint เข้าไปปุ๊บ ระยะเวลา สองจุดห้า วิ ห้าวินะผมตัวนี้เป็นองศานะผมเราเปลี่ยนเป็นเราปรับให้เป็น เก้าสิบ องศา เรียบร้อยแล้วผมกด confirm โอ้ยเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวให้เปลี่ยนชื่อข้างนอกนะครับผมอ่านี้โอเคผมต่อไป task สองนะครับผม มอเตอร์ สองจุดห้า วิ as joint ลบเก้าสิบองศา confirm ปิดหน้าต่างนี้ลงครับผมอ่าถ้าผมถ้าในกรณีที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับผมมาที่ entity นะครับผม ในตรง scenario ตรงนี้นะครับผมอ๋อในตรง task ตรงนี้นะผมเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับผม another rename นะครับผม เปลี่ยนชื่อนี้ผมเป็น rotate นะครับผม เก้าสิบ enter ครับผม ตรงนี้เปลี่ยนชื่อ rename ผมเป็น rotate ลบเก้าสิบนะครับเอาเลยก็จะเปลี่ยนสีนะครับผมให้เป็นสีเขียวเข้มอ่า attribute สีเขียวเข้มตรงนี้นะครับผม confirm ตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับผมเหมือนกัน confirm นี้ก่อน confirm ครับผมเราจะมาทำแอนิเมชันใหม่นะผมให้ที่ Scenario นะครับอ่าแล้วก็ทำการลากนะครับผมอันนี้สามารถครีเอทีฟได้ตัวเองเลย แต่เราก็ทำตามแบบแผนที่เรามีก่อนนะครับผมอย่างแรกยืดหดตรงนี้นะครับผมปรับซูมเข้าไปได้ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม กด confirm นะครับ มาตรง Kinematic Simulation นะครับผม เปลี่ยน Scenario สอง confirm สามารถกด Play Animation ได้เลยนะครับผมโอเคผมเรียบร้อยแล้วผมกดปิดหน้าต่างครับผมแล้ว save document ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม